เข้าอีกแล้วนะครับ เลขเด็ดทีเด็ดแนะนำของอาจารย์นะครับเพื่อนๆ ก็เข้าอีกแล้วนะครับ เจ็ดหกหนึ่ง สวัสดีครับ พบกับผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ และเลขมาแรงนะครับ ก็ยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ ออก ห้าเจ็ด อีกนะครับ นี่ครับก็ทีเด็ดที่แนะนำเป็นแนวทางให้กันนะครับ ก็ สองหกหนึ่ง นะครับ ก็ออกที่ หกหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ ก็และนี่นะครับ เลขที่วงกลมสีแดงให้ระวังเจ็ด เจ็ดมาแรงนะครับ ซึ่งที่แนะนำไปคือ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ แต่ก็ไปออกที่ ห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งนี่ครับก็ไปชมคลิปย้อนหลังได้ในช่องคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ เลขระวังเจ็ดมาแรงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ขอแสดงความดีใจกับท่านที่ถูกรางวัลในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่างไรก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผม คนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ